สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้นะคะ สวัสดียามสายๆนะคะ วันนี้ก็เข้าสวนมาพาชมนะคะ วันหยุดมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มาให้รับชมเลยนะคะ ก็จะมีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นมิ่งมงคลแผงป้ายดำนะคะ สวยมาก เวลาโตเขาจะเส้นชัดขึ้นแล้วก็กัดสีนะคะนี่สีสวย นี่ค่ะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ก็จะเป็นไม้หน้าชมพูนะคะ หน้านี้ นี่เลยใบใหญ่ ไก่แดงนะคะ ต้นละห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตระกูลตับไก่นะคะ หน้าแดงพื้นใบก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงมาก่อน แล้วก็กัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นละห้าสิบค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ ไซส์สี่นิ้ว ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ตามหาใบกลม อันนี้ฝากรักนะคะ ฝากรักให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยค่ะ ใบกลมมองเลยนะคะ แล้วเป็นไม้ใหม่ rare item นะคะ ต้นนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแก้วมังกร อันนี้จะเป็นไม้เปิดนะคะ บอนเก่าออกเปิดทั้งใบ แต่ละใบก็จะเปิดไม่เหมือนกันเลยนะคะห้าสิบค่ะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาท เศรษฐีเงินล้านเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่เลย พัทยานะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ พัทยาก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ อันนี้แพ็คคู่สองสายพันธุ์ค่ะ ได้ไก่ชะม้อยกับยักษ์เบญจกายนะคะ ให้ไปอยู่ที่ให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ไก่ชะม้อยก็กัดหน้าแล้ว เบญจกายก็เริ่มกัดสีแล้วค่ะ ต้นนี้เป็นซับพนมนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะ ซับพนม ก็เป็นไม้กระดูกนะคะ เส้นใบชัดสวยค่ะเวลาโต ต้นนี้เป็นนางมนโทนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์สีหวานมากนะคะ เป็นไม้โทนชมพูใบผิวๆ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ห้าสิบนะคะ นางมนโทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะ ฟอร์ม compact นะคะ ฟอร์มไม่สูงดีอันนี้ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ เป็นลูกไม้ด่างฟอร์ม compact ค่ะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีนวโกฏนะคะ มหาเศรษฐีในพุทธกาล ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ช่อสวยมากนะคะ อันนี้เป็นองค์หญิงธัญฉัตรนะคะ อยู่ที่ต้นละแปดสิบ องค์หญิงธัญฉัตรเป็นไม้เก่าหายากแล้ว ใบจะออกรีๆนะคะ นี่สีสวยสีออกโทนแดงค่ะอันนี้เป็นเทพสายรุ้งนะคะต้นละห้าสิบบาทก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะอันนี้กิตติมาเจนจิรานะคะอันนี้หนูให้ไปต้นละเจ็ดสิบก็จะเป็นไม้ด่างกระจายทั่วใบเลยแบบนี้นะคะแล้วก็โตขึ้นพื้นใบกัดชมพูได้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นนางเรื่อมรายวันนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอันนี้เขาจะเป็นไม้ใหม่นะคะนางเรื่อมรายวันอยู่ในตับเมืองพิจิตรนี่แหละนะคะแล้วก็ป้ายด้วยกัดสีด้วยนะคะอันนี้เป็นทกลพระเกียรตินะคะต้นละให้ไปเจ็ดสิบนะคะอันนี้ใบใหญ่สวยมากนะคะเป็นไม้โทนขาวจุดแดงนะคะมณีเมธานะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทสีเริ่มมาแล้วนะคะสามารถกัดเป็นสีชมพูได้ทั้งใบเลยต่อไปอันนี้จะเป็นเหนือดวงนะคะเหนือดวงอยู่ที่อันนี้ขอต้นละแปดสิบนะคะเหนือดวงไม้ป้ายนะคะ นี่เลยใบจะใหญ่ๆหน่อยอันนี้เป็นผีตาโขนแผงนะคะต้นละสามสิบห้า นี่สีจะออกเข้มๆหน่อยนะคะไอเศรษฐีนะคะให้ไปต้นละเจ็ดสิบ อันนี้เป็นไม้ตระกูลตับไก่นะคะกัดหน้าเร็วมากนะคะ ไก่เศรษฐีต้นนี้หวานใจนะคะอยู่ที่ต้นละหกสิบนะคะหวานใจเป็นไม้หน้าหวานเม็ดแดงตัดคือเด่นมากนะคะอันนี้ก็ช่วงกลางปีเป็นไม้ตามหาด้วยนะคะใครชอบก็สามารถโทรสั่งได้นะคะหวานใจหกสิบค่ะเทพคีรินทรนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาท ด่างด้วยกัดด้วยนะคะไม้ตัวนี้สวยมาก อันนี้เป็นบางแก้วนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทไม้ใบไทยนะคะสีก็จะออกโทนชมพูนะคะบางแก้วอันนี้เป็นมณีจันทร์ด่างนะคะแต่อันนี้ด่างไม่เยอะแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วอันนี้ขอห้าสิบค่ะเบญจรงค์น้ำทองนะคะอันนี้จะเป็นหน้าที่ไม่ด่างนะคะ กัดสวยมากนะคะหน้านี้ถ้าเวลาโตขึ้นเขาก็จะตกพุ่มดีนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละสามสิบห้านะคะเดี๋ยวหนูผ่านต้นตอนโตเดี๋ยวทาไปชมนะคะอันนี้จะได้คุณหญิงทองม้วนด้วยแล้วก็เป็นกอกเกตแผงด้วยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางแพ็คคู่ค่ะกำเนิดทรัพย์นะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบ กำเนิดทรัพย์เป็นไม้โทนชมพูนะคะ สีสวยเลยต้นนี้เป็นมหาเทพนะคะกัดแดงอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะมหาเทพเป็นไม้เก่าอันนี้เศรษฐีปีชวดนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่แปดสิบนะคะเม็ดเยอะค่ะเม็ดจะเล็กๆนะคะอันนี้เป็นทรัพย์ธนวัฒน์นะคะต้นละหนึ่งร้อย สีสวยมากเลยเป็นไม้ที่เส้นสวยอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะโทนขาวนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบนะคะลูกไม้ขาวต้นนี้เป็นสยามเมืองยิ้มนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาท สยามเมืองยิ้มนะคะเป็นไม้เก่านะคะ นี่อันนี้เป็นสีเลิกงามหกนิ้วนะคะก็จะทั้งด่างด้วยแล้วก็ป้ายด้วยนะคะแล้วก็กัดสีแดงมาแล้วด้วยนะคะอันนี้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยหกสิบนะคะสีเลิกงามนะคะสวยมาก ส่วนอันนี้เป็นพิษชมพูหกนิ้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นไม้ฟอร์มคอมแพคนะคะสีจะออกชมพูเปอะๆนะคะ สีกาญจนาภิเษกอันนี้เป็นเจนหนึ่งนะคะกระถางหก ใบแข็งเป๊ะเลยแล้วก็เม็ดขึ้นแล้วนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ใหญ่มากหนูยื่นสุดแขนเลยนี่อันนี้นะคะพามาชมลูกไม้สีชมพูหวานๆนะคะตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะถ้าใครชอบแบบโทนไม้สีชมพูขาวนะคะเขาจะไม่ได้ชมพูพื้นซะทีเดียวนะคะจะออกเปิดขาวเปิดชมพูนะคะสีสวยมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นซับพนมนะคะ สีอาจจะซีดไปนิดนึงช่วงนี้เพิ่งมีแดดมานะคะซับพนมนะคะก็จะเป็นไม้ที่เส้นสวยเส้นชัดนะคะ นี่เลยใบแข็งเป๊ะอันนี้ Heartbeat ค่ะอยู่หกนิ้วด้วยนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ Heartbeat อันนี้หลวงปู่แหวนไม่ได้พามาดูนานเลยนะคะนี่ กระดูกสวยมากนะคะเป็นไม้ที่เส้นชัด นี่เลยสีชมพูให้ดูกันชัดๆนะคะ ลายสวยมากนะคะ ยิ่งอยู่รวมกันยิ่งสวย นี่นะคะอันนี้ก็สีสวยเลย สีแจ่มมาก บางเงา ต้นนี้เป็นซับประเสริฐสองต้นคู่นะคะกัดสีแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะซับประเสริฐ นี่เลย นี่ค่ะหงส์ดรุณเวลาที่เขาตกพุ่มกัดสีนี่คือสวยมากนะคะจากที่เขาตอนเด็กๆเขาจะเป็นไม้ใบโทนเขียวนะคะ อันนี้เศรษฐีเงินล้านนะคะ มืดนิดนึงนะคะตรงนี้สีสวยมาก ใบใหญ่ค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะอันนี้คือเวลาโตเต็มที่นะคะมนเทียนทองเขาจะเป็นไม้ที่ชอบนอกตู้นะคะนี่ยิ่งโตยิ่งใบสวยตกพุ่มดีนะคะ สีบุรีรัมย์นะคะอันนี้ให้ไปหกนิ้วเลยนะคะ มันจะเป็นสองต้นนะคะสวยมากสีบุรีรัมย์อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้เก่านะคะอันนี้มรกตสยามกับเทพอมฤตนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่นะคะ นี่อันนี้สวยมาก บรรยากาศในสวนนะคะ นี่ค่ะอันนี้สวยมากเดือนนะคะตับเดือนนี่ถ้ากัดหน้าเต็มๆเป็นสีนี้ได้ด้วย เดือนมีนานะคะ อันนี้เป็นอสุนีบาทนะคะอสุนีบาทไม้หายากนะคะสีสวยมาก นี่โห นี่นะคะอสุนีบาทเป็นไม้ที่ทำจำนวนได้ไม่เยอะนะคะอันนี้ อันนี้คือนวลปรางนะคะไม้เก่า ทรงแบบออกแนวใบโพหน่อยนะคะสวยมากแล้วเขาคือตอนเด็กเป็นสีเขียวนะคะพวกนี้คือถ้ากัดเต็มก็จะเป็นสีโทนประมาณนี้เลยนะคะนวลปรางนะคะนี่ให้ดูไม้นี้ ไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดค่ะหาดูยากแล้ว นี่ค่ะนวลปาง อันนี้นารีบูรพานะคะต้นนี้ก็ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะป้ายด้วยกัดสีด้วยค่ะ ไก่รัศมีนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้ตระกูลตับไก่นะคะอันนี้สีแจ่มมากอรุณสุริยะค่ะต้นละหกสิบนะคะสีเหลืองส้มหนุมานตัวเก้านะคะต้นละหกสิบ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ใบแข็งเลยอันนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่ด้วยนะคะพระนครนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาท พระนครจะเป็นแบบป้ายใบกลมนะคะอันนี้เป็นด่างลายปลาคาร์ฟนะคะต้นละเจ็ดสิบนะคะสีสดมาก พรพุทธะนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาท เหลืองเขียวนะคะแล้วก็มีเม็ดแดงขึ้นอันนี้แผ่นดินทำแผ่นดินทองต้นละห้าสิบบาทนะคะสีแจ่มมากเป็นไม้ฟอร์มคอมแพคฟอร์มเตี้ยค่ะ นี่เรือนหลวงเวลากัดสวยมากเขาจะกัดชมพูด้านในแบบนี้นะคะ อันนี้ทองหล่อนะคะให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทอันนี้เป็นกระถางหกนิ้วนะคะตะวันชิงภพนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะโทนเข้มๆค่ะ ตะวันชิงภพอันนี้สวยมากไก่ทองนะคะไก่ทองไม้เก่า อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะไก่ทองอันนี้เหมือนจะมากับยักษ์ปักหลันด้วยแต่ยักษ์ปักหลันยังไม่กัดนะคะ บานชื่นค่ะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทมากับไก่แก้วมาลายทองนะคะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะกัดสีเรียบร้อยเลยอันนี้นางไหมยังแจ่มเลยต้นนี้ขอแปดสิบนะคะปลายสวยๆมานีเมืองนนท์นะคะต้นนี้ขอห้าสิบ นี่อันนี้สีสวยมากสีออกลุ้งๆนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะเป็นลูกไม้นะคะขอเรียกลูกไม้สีลุ้งแล้วกันนะคะกระถางสี่นิ้วสวย อันนี้นางสวาหะค่ะสวยมากกัดสีแบบสวยๆเลยแล้วก็อยู่กับไม้เก่าอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้บอนเก่านะคะไม่มีชื่ออันนี้กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่กับบานชื่นนะคะ นี่ อันนี้เป็นนางสุชาดานะคะอยู่กับสาวารินแผงป้ายนะคะนี่ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นมณีเมธานะคะ กัดสีสวยต้นละสองร้อยบาทนะคะ มีลูกแล้วด้วย กระถางหกนิ้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกรับชมได้เลยนะคะ จดชื่อจดพันธุ์ที่ถูกใจนะคะ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ